ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย เอฟ บี โจสลัดนะครับวันนี้ผมก็อยู่ใน GTA SAN Online เซิร์ฟ Morgan นะครับวันนี้ผม ก็ได้ทำการออกช่างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นะว่าแล้วผมออกช่างมาทำไมก็คือ ผมออกช่างมาสร้างแก๊งนะครับผมก็ คลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนทำงานหรือว่าอะไรนะครับ แต่ก็จะมาสอนทุกคนนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มาสอนดิจะมารีวิวแก๊งผมนะครับผมก็ อันดับแรกเลยแก๊งผมนี่คือจะมีบ้านนะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรารีวิวหน้าบ้านกันก็ จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีที่โล่งๆครับตรงนี้ เห็นปะ ตรงนี้ก็โล่งนะครับแล้วก็มีธนาเอ้ยตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนู้นนะครับก็เบิกเงินได้นะ แล้วก็ แก๊งผมมีอะไรก็หนึ่งเลยก็มีตู้ เอ ที เอ็ม แหละแล้วก็ ตรงนี้ครับผมมีรถให้เบิกนะครับสิบคันนะครับผม เบิกได้ทุกคนเลยนะครับ มีรถให้เบิกสิบคันแล้วก็เข้าเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันว่า เรามีอะไรในบ้านนะครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในบ้านนะครับในบ้านก็จะสภาพแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะสามารถ เก็บเงินได้นะครับ ชั่วโมงละหกร้อยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับห้องนี้ก็ เป็นห้องโล่งๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็รับได้ทุกคนนะครับชั่วโมงละหกร้อยเนาะ ข้างล่างก็ตกแต่งประมาณนี้นะครับอันนี้คือแอดมินก็ตกแต่งมาให้เนาะ แล้วก็ขึ้นชั้นสองนะครับเราก็จะเดินมาตรงนี้ครับ นี่จะมีอยู่ห้องหนึ่งนะครับที่เราเข้าได้ก็คือห้องนี้ เข้ามาห้องนี้ก็คือจุดเกิดของฐานแก๊งเราก็คือ ใครเข้ามามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าเกิดมันก็จะอยู่ตรงนี้ ข้างในนี้ครับก็จะมีจุดเปลี่ยน skin นะครับถ้าใครจะเปลี่ยน skin ก็กด H ก็ได้นะครับ ตอนนี้แต่ผมยังไม่กดเพราะผมยังไม่เปลี่ยนนะครับก็ ก็ ก็ไงก็คลิปนี้คือมันมันมันไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะมันรีวิวแค่ แก๊งอะแก๊งมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ตอนนี้สมาชิกแก๊งผมมี ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะนะครับแค่สี่ห้าคนเองนะ ก็ฝากบอกว่าใครนะครับที่อยากจะเข้าแก๊งผมนะครับก็
ฮัลโหลครับ ขับรถไปส่งผมด้วย
เรียกว่าไง ถ้าอยากจะเข้าแก๊งผมก็ติดคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อในเกมอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับแล้วก็ อาจจะให้เข้านะครับ ก็การเข้าแก๊งผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวฝาก Discord ให้ละกันนะเออไปดูใน Discord ผมได้เด้อเป็น Discord เลยเอ้ยไม่ใช่ Discord ดิเดี๋ยวจะ ขึ้นรูปการเข้า สมาชิกแก๊งผมให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรง หน้ากลางหน้าจอเลยโอเค โอเคก็ก็ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็มารีวิวแก๊งให้ดูแค่นี้อ่ะ ก็ใครที่ชอบแค่คลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วแล้วก็ ถ้าใครอยากเห็นผมไปวอลแก๊งหรือว่า ไปต่อยคนที่เลเบลสามารถคอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวผมจะ พาน้องๆผมไป ทำให้ดูนะแล้วก็ใครที่อยากจะเข้าแก๊งผมก็เดี๋ยว ติดต่อทางใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไป